สวัสดีครับ นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวตัวนะครับ จี พี สองพันสอง นะครับ จี พี สองพันสอง นะครับแกะกล่องขึ้นมากล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวปิดลงไปก่อนนะครับ นี่ครับกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แกะกล่องออกมานะครับก็จะมีคู่มือ นะครับหนึ่งแผ่นนะครับ นะครับคู่มือหนึ่งแผ่นตัวนี้จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวผมจะมีภาษาไทยแนบไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีภาษาไทยแนบไปให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ใช้งานได้ง่าย นะครับ คู่มือแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ นะครับโอ้แบตเตอรี่นี้ให้มา แปดพันแปดร้อย ตีมา แปดพันแปดร้อย นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะครับว่ามันออก แปดพันแปดร้อย จริงไหมนะครับตัวแบตเตอรี่มันความจุ เยอะจริงไหมนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาทดสอบให้ดูกัน นะ แล้วก็คลิปหลังคลิปหลังสายคล้องมือ สายกาดยาง สายกาดยางหนึ่งต้นอ๋อสายกาดยางก็ อ่อนตัวดีนะ เป็นสายกาดยางสองย่านนะครับเพราะเครื่องเครื่องสองย่านนะ หนึ่งสามหก หนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็สี่ร้อยสี่เจ็ดศูนย์ แท่นชาร์จเต็มตัดหนึ่งอัน นะครับแท่นชาร์จเต็มตัดหนึ่งอัน โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ยนะครับ นี่ครับมาดูนะขนาดก็เต็มเต็มมือพอดีเลยนะครับ ด้านข้างก็สวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวเอากล่องออกไปก่อนนะครับทีนี้จะมาดูในส่วนของ รายละเอียดต่างๆเนาะ เดี๋ยวใส่แบตเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะวัดกำลังส่งให้ดู ว่ามันออกกี่วัตต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเครื่องกันน้ำนะครับเครื่องกันน้ำเดี๋ยวผมจะ เทสระบบกันน้ำให้ดูที่ ข้างล่างคลิปท้ายคลิปนะไม่ใช่ข้างล่างคลิปท้ายคลิป โอเคมาดูกันทีนี้ก็ นี่ครับรายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องนะด้านหน้าด้านบนด้านหลัง นะครับ ตามนี้เลยปุ่มกดสวยด้วยนะครับสีเขียวพลาสติกแข็งนะครับ มาดูเปิดดูตัวเครื่อง เป็นสองย่านนะครับเป็นสองย่านนะครับทีนี้เดี๋ยวมาวัดกำลังส่งกันเลยนะครับ เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาวัดกำลังส่ง ล็อกปุ่มกดก็ได้นะครับล็อกปุ่มกดก็ได้โอ้ก็โอเคอยู่นะ ปรับสเกลได้ เป็นสเกล กี่ระดับเดี๋ยวเข้าไปดูเก้าระดับ โอเคนะ ก็โอเคอยู่ ทีนี้เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมจะวัด ฟังเสียง อาร์ เอ็กซ์ โอ้เสียงดังดีนะ ครับ เปิด เอฟ เอ็ม ได้ด้วยนะครับ เปิด เอฟ เอ็ม ได้ด้วยแต่เหมือนจะไม่ชัดนะ เมื่อผมอยู่ไกลไป อ๋อโอเครับได้อยู่ชัดอยู่ อันนี้คือวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ โอเคมาวัดกำลังส่งกัน โอเคเดี๋ยวมาวัดกำลังส่งกัน ครับตัววัดกำลังส่งก็จะเป็นเจ้าเดิมครับเป็น ตัว เจ เค ห้าหกศูนย์ ตัวนี้ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวัดกำลังส่งกันเลย นะวัดกำลังส่งก็จะใช้สายนี้เสียบเข้าไปเดี๋ยวผมจะใส่ขั้วแปลงให้ดูด้วยนะครับ มาเริ่มที่ หนึ่งสี่ศูนย์ โอเคหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ปึ๊บอืมมาดูหนึ่งสี่ศูนย์จะออกกี่วัตต์ หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ โอ้ สิบจุดห้า เลยนะ สิบจุดห้า นะ มาดูหนึ่งห้าศูนย์ครับ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าสอง หนึ่งอะไรพวกนี้คืออยู่ในโทนอยู่ในแรงเดียวกันหมดนะครับ โซสิบเอ็ดเลยหนึ่งห้านะครับไปหนึ่งหก หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก ไปดูว่าหนึ่งหกมันจะได้กี่วัตต์ สิบเอ็ดจุดห้าโอ้โหยิ่งสูงยิ่งได้เยอะนะ เมื่อกี้ สิบจุดห้า แล้วก็สิบเอ็ดวัตต์แล้วก็ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ โอ้ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับก็ สิบเอ็ดจุดห้า มาดูย่านสี่ร้อยกันบ้าง ย่านสี่ร้อยนะครับออกเท่าไหร่โอ้สิบวัตต์สิบเอ็ดวัตต์เลยนะแรงนะครับแรง แปดวัตต์นะครับโอ้ย่านสี่ร้อยออกแปดเลย ย่านสี่ร้อยออกแปดวัตต์เลยนะครับ หกจุดห้า ออกแปดถึง หกจุดห้า เนาะแต่ย่าน V นี่ถือว่าโอเคนะครับทุกคนก็ใช้ย่าน V กันอยู่แล้ว นะครับโอ้ก็ถือว่า กำลังส่งนี่ใช้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ระบบ กันน้ำนะครับเดี๋ยวมาจุ่มน้ำดูกันนะครับว่ามันโอเคไหม ต้องจุ่มน้ำดูด้วยนะครับแต่เบื้องต้นเดี๋ยวใส่ขั้วแปลงก่อนวัดก่อน นะพอใส่สาย พอมาใส่ขั้วแปลงมันจะโอเคไหม นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวต่อตัวต่อโอเคมาแล้ว มาถ้าใส่ขั้วแปลงวัดไม่ต้องวัดหลายย่านก็ได้นะครับวัดแค่หนึ่งห้าศูนย์ก็ได้ ถ้าออกย่านเดียวมันก็เท่ากับใส่ขั้วแปลงได้หมดนั่นแหละครับ เพราะว่าทุกย่านก็ใช้ใช้สายวัดไปแล้วนะครับมาดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพราะอ๋อเครื่องมันล็อก เดี๋ยวนะ สิบจุดห้า นะครับเห็นไหมก็ สิบจุดห้า นะครับหนึ่งหกแปด มานะครับลองดูว่ามันจะเป็นสิบเอ็ดวัตต์ไหม ก็เท่าเดิมนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ขั้วแปลงได้นะครับเป็นขั้วแปลงที่ตรงรุ่นนะ ลูกค้าอย่าไปสั่งขั้วแปลงผิดรุ่นมานะครับถ้าผิดรุ่นไปมันส่งไม่ออกนะครับ เพราะบางท่าน หลายๆรุ่นนะครับไปดูขั้วแปลงให้มันตรงรุ่นนะครับถ้าไม่ตรงรุ่นเนี่ยส่งไม่ออกนะครับ นะครับโอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว จี พี สองพันสอง นะครับกันน้ำเดี๋ยวไปดูกันน้ำกันนะครับว่ามันกันน้ำได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันน้ำกันที่ท้ายคลิปกันเลย ครับสวัสดีครับมาต่อกันเลยนะครับสำหรับตัว จี พี สองพันสอง นะครับ สองสองศูนย์ศูนย์ เนาะ นะครับในส่วนของการกันน้ำนะครับเราจะมาจุ่มน้ำกันดู นะครับของตัว จี พี สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้เครื่องเปิดแล้วนะครับ เครื่องเปิดแล้วนะ ทดสอบเช็คทดสอบเช็คเช็ค ทดสอบเช็คทดสอบเช็ค นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะตั้งอันนี้ก่อนแป๊บนึง ตั้งค่าภาครับก่อนนะครับ โอเค นะครับมาฟังกันนะครับมาทดสอบเลย ทดสอบเช็คทดสอบเช็ค นะครับเดี๋ยวจะจุ่มน้ำเลยนะครับจุ่มน้ำเลย ครับกล้องซูมลงไปหน่อย โอเคตอนนี้น้ำนะครับ จุ่มลงไปแล้ว ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ นะครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ยังใช้ได้นะครับ นะครับยังใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องสะบัดน้ำออกนิดนึงน้ำมันเข้าลำโพงนะครับทดสอบเช็คเห็นไหมครับเสียงดังเหมือนเดิม ทดสอบเช็ค นะครับ นะจุ่มน้ำไปแล้วเดี๋ยวจุ่มอีกรอบนะครับ จุ่มลงไปแล้วนะครับ นะ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าคงไม่มีใครเอาไปจุ่มน้ำเล่นนะครับระหว่างที่ใช้งานเนาะเพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ ใช้งานลุยๆน้ำกันหน่อยนะครับแล้วก็พอตกน้ำนะครับก็สะบัดลงมาหน่อย ขึ้นมาจากน้ำก็สะบัดหน่อยนะครับ ทดสอบเช็คเห็นไหมครับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับทดสอบเช็ค กดพูดเข้ามานะครับ ทดสอบเช็คเห็นไหมครับเสียงมันจะอู้นะครับเพราะว่าน้ำเข้าไมค์นะครับต้องสะบัดก่อนนะครับ ทดสอบเช็คนะครับน้ำสะบัดน้ำออกจากตัวเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเสียงน้ำมันเข้าไปตรง ช่องไมค์นะครับจะทำให้เสียงอู้แต่ว่าเสียงลำโพงจะดังเหมือนเดิม ทดสอบเช็คเห็นไหมครับโอเคนะครับสำหรับการกันน้ำของตัว จี พี สองสองศูนย์ศูนย์นะครับเดี๋ยวไปดู ฝักบัวกันนะครับ ครับมาดูกันต่อเลยนะครับมาดูกันต่อเลยตัวนี้จะเป็นจำลองลักษณะของฝนตกนะครับฝนตกก็จะเป็นฝักบัวเนาะเนี่ยครับ ก็จะเป็นตกมาจากฝักบัวฝนตกเนี่ยแบบระดับนี้ก็ประมาณสี่ถึงห้าเลยนะครับ ถ้าระดับนี้เนาะ น่าจะเป็นระดับสี่ถึงห้าเลยนะครับฝนตกหนักมากนะครับทีนี้เรามาดูเครื่องนะครับเนี่ยครับ ใส่ลุยกันไปเลยนะครับลุยกันไปเลยนะครับฝนตกนะครับเจ้าหน้าที่เวลาออกเหตุออกอะไรช่วงนี้นะออกเหตุตากฟงตากฝนนะครับไม่ต้องไปกลัวแล้วนะครับไม่ต้องไปกลัว นะครับเนี่ยครับเราดูนะครับไฟมันจะขึ้นนะครับเวลาที่สัญญาณเข้ามานะครับทดสอบทดสอบเห็นไหมครับใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ฝนตกตกพายุเข้าช่วงนี้นะครับเครื่องกันน้ำนี่ช่วยท่านได้นะครับท่านไม่ต้องไป กังวลว่าวิทยุท่านจะพังนะครับนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ เห็นไหมฮะยังใช้ได้นะครับเราลุยได้เลยนะครับกดลุยได้เลยนะ นะครับ สำหรับตัว จี พี สองสองศูนย์ รุ่นนี้นะครับ ทดสอบทดสอบนะครับถ้าน้ำเข้าลำโพงเราก็สะบัดหน่อยนะครับทดสอบทดสอบเห็นไหมฮะทดสอบทด ถ้าน้ำเข้าลำโพงเราก็สะบัดสะบัดหน่อยนะครับเห็นไหมฮะ ทดสอบทด น้ำน้ำเข้าลำโพงนะครับเสียงจะไม่ค่อยออกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สะบัดสะบัดสะบัดทดสอบทดสอบเห็นไหมครับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ดูได้เลยนะฝนตกเห็นไหม ฝนตกน้ำท่วมตอนนี้พายุเข้านะครับเครื่องที่ใช้จะต้องเป็นเครื่องกันน้ำเท่านั้นนะครับหรือว่า พนักงานดับเพลิงนะครับที่จะต้องใช้น้ำหรือว่าลุยน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับวิทยุสื่อสารของท่านเปียกนะครับใช้งานได้เลย นะครับ สะบัดสะบัดนะครับเวลาจะใช้งานหรือว่าลำโพงดังเบาแล้วก็น้ำมันเข้าไปในร่องลำโพงมันก็จะเสียงมันออกไม่ได้นะครับทดสอบทด ทดสอบทดสอบเห็นไหมครับใช้ได้ปกติเลยนะครับ เนี่ยครับลุยได้เลยนะครับลุยได้เลยฝนตกนะครับฝนตกลุยได้เลย โอเคครับผมครับ